วันนี้ผมพาทุกคนมาดูวิธีการทำงานของระบบ Auto Parking กันครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Issara Sathorn ปกติคอนโดใจกลางเมืองน้อยมากที่จะได้ที่จอดรถเยอะๆ แต่ว่าที่นี่ให้มาแบบจัดเต็ม 100%ตามจำนวนยูนิต เพราะมีระบบ auto parking ใช้งานยังไง ไปดูกัน
เมื่อกี้ลองครั้งแรกนะครับอาจจะยังไม่ค่อยชินแต่ว่าลอง2-3ครั้งเนี่ยตอนนี้ก็คล่องแล้วละครับผมพาไปดูด้านในว่าที่นี่ขั้นตอนการจอดเป็นยังไงครับ
ขั้นตอนแรกเราขับรถไปจอดด้านในให้ตรงจุด โดยก็จะมีพี่ๆ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยอำนวยความสะดวกให้ครับ หลังจากนั้นเราก็ลงจากรถตรวจสอบทรัพย์สิน พับกระจกให้เรียบร้อย และนำคีย์การ์ดสแกนที่เครื่อง ระบบก็จะนำรถของเราไปจอดในที่ที่ปลอดภัย ที่นี่ใช้ระบบ Tower Parking เทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันครับ ก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าเวลาที่เกิดไฟไหม้หรือไฟฟ้าขัดข้อง เพราะว่าจะมีระบบดับเพลิง และไฟสำรองให้ระบบภายในยังคงทำงานได้อย่างปกติสบายใจหายห่วงเลยครับ ตอนนี้รถของเราก็จอดเสร็จแล้วเห็นไหมล่ะครับ ง่ายนิดเดียว
ไหนๆวันนี้ก็มา The Issara Sathorn กันแล้วนะครับ ขอพาดูโครงการที่นี่กันต่อเลยแล้วกันนะครับ ที่นี่เป็นโครงการ High Rise 36 ชั้น มีเพียงแค่ 270 ยูนิตเท่านั้น ที่เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาบางกระเจ้า ที่ส่วนกลางจัดเต็มมากๆครับ ตั้งแต่ชั้นล่างสุดที่เป็นล็อบบี้สุดอลังการ ส่วนชั้น 29 ก็มีทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส Co-working Space Game Room และจุดชมวิวบนชั้น Rooftop อีก 2 จุดด้วยกัน มาดูห้องกันบ้างนะครับ ที่นี่จะมีตั้งแต่ one bed จนถึง penthouse เลยครับ แต่ว่าห้องนี้ที่ผมพามาดูจะเป็นห้อง 2 bed plus 89.25 ตารางเมตรนะครับ จุดแรกที่เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติมากๆเพราะว่าได้แสงเข้ามาเต็มๆเลยนะครับ เพดานห้องนี้สูง 2.7 เมตร แล้วก็ได้หน้าต่างแบบเต็มบานแบบนี้กันไปเลย จุดแรกตรงนี้นะครับจะเชื่อมต่อระหว่างห้อง plus ห้อง living ห้อง dining แล้วก็ห้องครัวนั่นเองครับ โดยจุดส่วนกลางตรงนี้จะเชื่อมต่อระหว่างห้องนอนรอง แล้วก็ห้อง master bedroom ที่มี walk in closet ในตัวด้วยแหละครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าคุณสนใจคอนโดทำเลดีย่านสาทรส่วนกลางจัดเต็ม แล้วก็มี auto parking ด้วยฝากไว้กับ The Issara Sathorn ครับ